อ่าวันนี้เจอกับ KruZam อีกแล้วนะลูกเนาะวันนี้ KruZam มีท่าทางในการฝึกการลอยตัวมาสอนนักเรียนนะครับ การฝึกการลอยตัวโดยท่าลูกหมาตกน้ำนะครับ โดยการฝึกการกำหนดลมหายใจนะลูกเนาะฉะนั้นการฝึกกำหนดลมหายใจเนี่ยมีทั้งหมดสามรูปแบบนะครับ ในการฝึกการลอยตัวด้วยนะครับ ฉะนั้นการว่ายท่าลูกหมาตกน้ำเนี่ยนักเรียนอาจจะเคยเรียนไปบ้างแล้วนะลูกเนาะแต่วันนี้ KruZam จะมาสอนเออ เนื้อหาของการที่การฝึกกำหนดลมหายใจทั้งสามรูปลมหายใจในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ
การฝึกกำหนดลมหาย
ก็เป็นการฝึกกำหนดลมหายใจแบบ กำหนดระยะเวลานะครับกำหนดระยะเวลา สมมติ KruZam กำหนดระยะเวลาห้าวินาทีเมื่อเราว่ายท่า ว่ายท่าลูกหมาตกน้ำแล้ว เอ่อฝึกกำหนดลมหายใจคือการก้มหน้าลงน้ำแล้วว่ายท่าลูกหมาถ้าลูกหมาเราเคยเรียนกันแล้วเนาะที่เอามือทั้งสองข้างจับแบบนี้คล้ายกับท่าของสุนัขเวลาว่ายน้ำนะครับหมุนไปด้านหน้านะลูกนะไม่ใช่หมุนถอยหลังนะครับหมุนไปด้านหน้าต่อเนื่องและขาก็เป็นการเตะขาในท่าฟรีสไตล์ก็คือเตะขาสลับขึ้นลงไปเท้าเหยียดตึงเช่นเดียวกับท่าฟรีสไตล์นะลูกเนาะฉะนั้นท่านี้จะง่ายในการฝึกการลอยตัวของนักเรียนนะครับ เอ่อการฝึกการกำหนดลมหายใจในรูปแบบที่สองก็จะเป็นการฝึกกำหนดลมหายใจในรูปแบบของการ กั้นลมหายใจให้สุดเลยมุดน้ำไปแล้วว่ายท่าลูกหมาตกไปว่ายน้ำตกน้ำไปเลยมุดน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะทนไม่ไหวเราจึงเงยหน้าขึ้นมาจากน้ำนะครับและรูปแบบที่สามเป็นการชูคอขึ้นจากน้ำว่ายท่าลูกหมา เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับท่าลูกหมาตกน้ำคือจริงๆแล้วจะไม่ก้มหน้านะลูกเนาะแต่ด้วยเนื่องว่านักเรียนเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลนะครับนักเรียนจะต้องเอ่อฝึกจากการเคลื่อนที่ในน้ำเสียก่อนนักเรียนจึงต้องฝึกการกำหนดลมหายใจเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถทรงตัวให้ลอยอยู่บนน้ำได้นะครับอ่ะเดี๋ยว KruZam จะเริ่มเอ่อทำตัวอย่างในรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองและรูปแบบที่สามให้ดูคือการว่ายท่าลูกหมาตกน้ำโดยฝึกกำหนดลมหายใจกำหนดระยะเวลาห้าวินาทีแล้วจึงเงยหน้าขึ้นมาอ่ะมุดหน้าไปครับเอามือขึ้นมาสองข้างแบบนี้แล้วหมุนไปด้านหน้าลูกเนาะขาเตะฟรีนะครับ
ตัวอย่างที่หนึ่งให้เรียนดู
เมื่อก้มหน้าลงไปนับหนึ่งถึงห้าแล้วจึงเงยหน้าขึ้นมาหายใจเข้าอย่างเดียวนะไม่ใช่ขึ้นมาหายใจ เข้าออกเข้าออกไม่เอาครับขึ้นมาหายใจเข้าอย่างเดียวแล้วจึงมุดเข้าไป ในจังหวะที่เรามุดน้ำอยู่เราสามารถปล่อยลมหายใจออกได้นะลูกเนาะเมื่อเราครบห้าวินาทีเราก็เงยหน้าขึ้นมาเพื่อหายใจเข้า แล้วก็อมลมไว้แก้มป่องเหมือนเดิมอ่ะพร้อม อ่ะ นี่เป็นรูปแบบที่หนึ่งนะลูกเนาะเป็นรูปแบบของการ ว่ายท่าลูกหมาตกน้ำเป็นการฝึกการลอยตัวนะครับ ฝึกการกำหนดลมหายใจด้วย ในรูปแบบของการกำหนดระยะเวลาในการก้มหน้า เป็นรูปแบบที่สามนะครับรูปแบบที่สามนี้ก็จะเป็น ท่าทางของท่าทางของลูกหมาเลยแต่ต้องชูคอขึ้นเหนือน้ำไม่ต้องก้มหน้าลงในน้ำแล้ว เนื่องจากว่าถ้าเราฝึกในรูปแบบที่หนึ่งได้แล้ว ฝึกในรูปแบบที่สองได้แล้วนะครับ เราก็สามารถเงยหน้าขึ้นได้แล้วถ้าเราสามารถทำให้ร่างกายเราลอยอยู่บนน้ำได้นะลูกเนาะอ่ะเดี๋ยวKruZamทำตัวอย่างให้ดูอ่ะพร้อม อ่ะปล่อยไปตามสบายค่อยๆหมุนแขนเตะขา เตะขาฟรีนะลูกเนาะชูคอไว้ไม่ต้องก้มหน้าอันนี้เป็นท่าของลูกหมาตกน้ำสิ้นสุดแหละถ้านักเรียนสามารถทำทักษะที่หนึ่ง ทักษะที่สองได้ และนักเรียนก็สามารถทำ ทักษะที่สามได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะโอเคครับ วันนี้ KruZam ก็ มีเรื่องที่จะสอนนักเรียนเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวชั่วโมงหน้า KruZam จะนำเรื่องอะไรมาสอนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีลูกสวัสดีครับ